อัตราการสูญเสียจะเพิ่มหรือลดอยู่ที่ตัวคุณ มาร่วมกันเปลี่ยนความสูญเสียให้เป็นความปลอดภัย ด้วยวินัยและน้ำใจของคุณ
ขับรถดีๆนะครับ